อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนใหม่ฮะซึ่งเป็นปืนที่บอกเลยว่าโคตรจะแปลกนะฮะไปดูกันเลยนะฮะนี่นั่นเองนะจะปืนใหม่ของเรานะฮะชื่อปืนว่า g หนึ่ง หนึ่ง หรือ g สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นปืนตระกูลไรเฟิลจู่โจมนะฮะโอ้โหไม่คิดนะฮะว่าจะมีปืนอย่างเงี้ยอย่างกับบ้องข้าวหลามมาทุยไม่ใช่นะฮะโอ้โหคือแบบมันเป็นปืนที่แบบออกมาทรงใหญ่ๆนะฮะดูฮะมันเป็นบ้องๆนะฮะเหมือนบ้องกัญชานะทุยไม่ใช่นะฮะล้อเล่นนะฮะอ่านี่ฮะสเปคของเจ้าปืน g สิบเอ็ด หรือ g หนึ่ง หนึ่ง นะฮะ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เลยนะโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยนะฮะซึ่ง damage แรงกว่าอาร์คอีกนะฮะแรงกว่าอาร์คหนึ่งหน่วยนะฮะซึ่ง fire rate จะอยู่ที่ประมาณตามในรูปนะฮะตามในคลิปนะฮะพูดผิดนะฮะ accuracy ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะอืมซึ่งกระสุนมันก็ถือว่าเยอะนะฮะเจ้าปืนตัวนี้อือหือกระสุนมี สี่สิบแปด นัดนะซึ่งมันจะเอามาทำไมฮะสี่สิบแปด นัดซึ่งมีเศษอยู่สองฮะโอ้โหนี่แหละฮะสี่สิบแปดต่อสองร้อยยี่สิบแม็กนะฮะนี่ฮะปืนจะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะด้ามจับจะเหมือนปืนพกบ้างเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมมีมีดด้วยนะฮะโอ้โหฟังก์ชันมันฟังก์ชันเสริมของเจ้าปืนตัวนี้นะฮะโอ้นี่ฮะลักษณะนี้ฮะกล้องจะเป็นน่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้โหนี่ฮะเห็นไหมฮะ damage ค่า status ตามนี้เลยนะฮะค่า stat ของปืนนะฮะอ๋อนี่นะฮะ g สิบเอ็ด นะฮะซึ่งเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมตัวใหม่นะฮะแปลกก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่เป็นยังไงฮะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูลักษณะในเกมของปืนตัวนี้กันเลยนะฮะนี่ให้ดูหน้าล็อบบี้กันนะฮะโอ้โหดูท่าถือนี่ฮะคือแบบปืนมันมันเหมือนเราถืออะไรที่เป็นใหญ่ๆนะฮะดูฮะโคตรใหญ่เลยฮะ <laughs> โคตรเท่ฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะน่าลุ้นเหมือนกันนะฮะเจ้าปืนตัวนี้อ่ามาแล้วนะฮะอ่านี่นะฮะมาแล้วนะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเขาขอปรับก่อนนะฮะอ๋อขอตั้งค่าสักครู่หนึ่งโอ้โหเจดโดโคตรสวยฮะดูไม่ได้สวยฮะมันดูแปลกๆนะดูมันเบลอเลยนะ <laughs> อย่างกับ อาร์ พี จี นะฮะนี่ฮะดูโอ้โหนี่ฮะมีมีดด้วยนะฮะนี่มีดติดอยู่บริเวณนี้แล้วก็มาดูบ้องมันนะฮะโอ้โหนี่ฮะเอ้ยมีอะไรจุดแดงๆด้วยนะฮะเนี่ยสามจุดนะฮะก็สีขาวนะฮะมีลำกล้องเลยนะเจ้าปืนตัวนี้โอ้ดูท้ายมันเบลอเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวปืนตัวนี้กันเลยนะฮะว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างนี่ฮะลำกล้องเฮ้ยลำกล้องเหมือนเจ้าปืนพวก เอ็ม สี่ เลยนะฮะพวกปืนตระกูล เอ็ม สี่ นะฮะเนี่ยคล้ายๆกันนะฮะอือหือนี่เฮ้ยฟังเสียงมันนะฮะเสียงปืนนะโอ้โหตัวปืนซะน่ากลัวเสียงแม่งอย่างกาคิตตี้ <laughs> ทุยไม่ใช่แล้วนะฮะนี่ฮะหนูถ้าชักแม็กก็ประมาณนี้ฮะดูเสียงปืนมันฮะ เฮ้ยเป็นไงฮะเสียงปืนนี่ถ้าชักแม็กฮะอ๋อถ้าชักแม็กก็ดูไม่เหมือนปืนอื่นๆเลยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้ใหม่มาใหม่เลยนะฮะอืมปืน g สิบเอ็ด นั่นเอง g หนึ่ง หนึ่ง ชื่อก็โคตรสั้นเลยนะชื่อปืนเนี่ยอ๋อนี่ฮะนี่ นี่ฮะเป็นไงฮะ ดูเสียงปืนฮะ นี่ลำกล้องก็ประมาณนี้ โอ้โหถ้าชักแม็กก็โคตรเท่นะฮะนี่ ซึ่งลำกล้องมันเหมือนสังเกตดูตรงลำกล้องมันฮะเนี่ยตอนเราถืออยู่นะฮะจะเหมือน เอ็ม สี่ มากนะฮะลำกล้องเนี่ย ผมว่าเหมือนกันเลยนะฮะไม่ใช่ไม่เหมือนเนี่ย ยังเหมือนนะฮะ แต่ปืนมันจะดูแบบทรงใหญ่ๆนะฮะซึ่งเวลาถือวิ่งก็ดูจะหนักๆหน่อยนะฮะเจ้าปืนตัวนี้ g สิบเอ็ด ซึ่งบอกไปก่อนเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้เป็นรุ่นแบบ original นะฮะซึ่งมันจะมีรุ่นแบบยังไงอะสีทองแล้วก็สีเงินด้วยนะฮะสำหรับเจ้าปืน g สิบเอ็ด นะฮะแต่ผมมารีวิวรุ่นแบบ original ก่อนนะฮะ นี่เป็นยังไงฮะ <laughs> เสียงปืนแม่งโคตรเท่เดี๋ยวเราไปยิงกันดูนะฮะ เฮ้ยตายเลยฮะอ้าวเอาดิ เฮ้ยไม่ธรรมดาฮะเจ้าปืนเฮ้ย เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะคือเจ้าปืนตัวนี้มันยิงเป็นชุดนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมทดลองทดสอบให้ดูนะฮะ เนี่ย ดูนะฮะเนี่ยอันนี้ผมคือผมคลิกหนึ่งทีนะฮะเนี่ย ปืนผมคลิกหนึ่งทีมันจะยิงออกไปสามนัดนะฮะเฮ้ย โอ้โหโคตรเท่นะฮะถือว่าโกงด้วยนะผมว่าปืนมันแรงด้วยนะฮะปืนแรงยี่สิบเก้าเลยนะฮะ damage ซึ่งแรงกว่า เอ ยู จี หนึ่งหน่วยนะฮะ เฮ้ยแถมปืนเราคลิกไปหนึ่งทีมันจะยิงให้เราหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะมีประมาณสามนัดนะฮะที่จะออกไปนะฮะเนี่ย เฮ้อโคตรเท่แต่เราถ้าเรายิงกดค้างนี่คือไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองยิงสับดูนะโอ้ยว่าจะตายหรือเปล่าฮะนัดเดียวฮะเดี๋ยวลองยิงแล้วสับดูโอ้ไม่ตายนะฮะ เนี่ย อืมแต่ถ้าเรากดยิงค้างไม่ได้ฮะมันก็จะยิงเป็นชุดให้เราเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ยเจ้าปืนตัวนี้ โคตรเท่นะฮะแปลกตาด้วยนะฮะเจ้าปืน g สิบเอ็ด นั่นเอง g สิบเอ็ด g หนึ่งหนึ่ง เรียกได้ทั้งสองฮะแล้วแต่คนจะเรียกนะ โอ้เป็นไงฮะสุดยอดเลย โอ้โหซึ่งเจ้าปืนตัวนี้เซิร์ฟไทยข้อมูลมาแล้วนะฮะน่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะฮะ รอก็รอฟังหรือรอประกาศอีกทีจากทางหน้าเว็บ พี บี นะฮะว่าเจ้าปืนนี้จะมาเมื่อไหร่นะฮะ แต่ที่เรารู้ข้อมูลปืนมาแล้วนะฮะสำหรับเจ้าปืน g สิบเอ็ด นะฮะ อืม นี่นะฮะปืน g สิบเอ็ด ออกสีดำๆฮะ ดำล้วนเลยนะฮะนี่ อ๋อโคตรเท่นะนี่ มาดูแรงดีดปืนนะฮะแรงถีบปืนจะมีเปล่า ไหนดูซิ นี่เฮ้ยไม่มีแรงถีบเลยนะฮะเจ้าปืนตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะไม่ดีดขึ้นไปไหนเลยนะฮะอยู่กับที่นะฮะ ยิงไปนี้รูเบลเลอร์นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย ให้ยิงให้ดูเลยนะฮะเนี่ยคือแบบมันไม่ดีดไปไหนเลยอ่ะโอ้โห จะโกงไปไหนนะฮะแถมแรงด้วยนะฮะเจ้าปืนตัวนี้แต่เสียงมาดูแอปเบลไปหน่อยนะฮะ เสียงโอ้โหตัวปืนซะใหญ่ เสียงปืนนี่โอ้โหยังกระหนูนะเสียงเล็กนิดเดียวฮะ นี่ฮะเอ้ยมีฟังก์ชันมีดด้วยนะฮะนี่ลืมไปเลยนะฮะโอ้โหนี่ฮะมีดแทงปลาไหลฮะ โอ้โหโคตรเท่ฮะ ฟังก์ชันมีดนี่ฮะเห็นไหมฮะมีดติดบริเวณปลายปืนนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้นี่ฮะเดี๋ยวเรามาชัก ให้ดู เอามีดปลาไหลออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่ฮะ <laughs> มีดแทงปลาไหลฮะเดี๋ยวเรามาดูระยะแทงนะเอ้ยยังถึงยังถึงนะฮะ อุ้ยยังถึงอีก เอ้ยไม่ถึงฮะนี่นี่ระยะน่าจะประมาณนี้โอ้โหถือว่าระยะไกลอยู่นะระยะแทงนะฮะ เนี่ยโอ้โห เนี่ยฮะยังโดนนะฮะเนี่ย ผมยืนอยู่ตรงนี้ยังโดนนะฮะโอ้โหถือว่าแทงได้ไกลมากฮะ เอาไว้แทงปลาไหลนะฮะใน พีบีทุยไม่ใช่นะ <laughs> ผมเรียกสั้นว่ามีดแทงปลาไหล <laughs> นี่ฮะเสียงก็โคตรเท่ฮะเสียงปืนเนี่ย ถ้าเราใช้ฟังก์ชันมีดเราก็จะส่องลำกล้องไม่ได้นะฮะก็คือปืนตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือมีดนี่นะฮะเนี่ยมีดแทงปลาไหลนะฮะเหมือนเจ้าปืนอะไรวะ วี แซด หรือเปล่าวะ วี แซด ห้าสิบสอง นะฮะอ่า แต่ปืนตัวนี้เป็นปืนตระกูลไรเฟิลจู่โจมนะฮะซึ่งมันจะยังไงแต่มันก็ลั่นช้ากว่า เอ ยู จี แน่นอนนะฮะแต่มันจะแรงกว่า เอ ยู จี หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะฮะ น่าสนใจทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้าปืนตัวนี้รออีกทีนะฮะว่าจะเข้าไทยตอนไหนนะฮะ คงได้สัมผัสกันเร็วๆนี้แน่นอน สำหรับเจ้าปืน g สิบเอ็ด นะฮะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะฮะสำหรับผมผมว่ามันก็โอเคนะฮะมันดูแปลกไปเลยนะฮะก็คือมันเป็นปืนแบบรุ่น original ที่ออกมาใหม่เลยนะฮะว่าง่ายเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้าง <laughs> ปืน g สิบเอ็ด อย่างเฟี้ยวนะฮะอ่า อ่ะเป็นไงฮะเพื่อนๆกับการรีวิวเจ้าปืน g สิบเอ็ด นะฮะหากเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากพวกเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะหากพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย